ค่ะกราบเรียน เจ้าภาพฝ่ายเจ้าสาวนะคะ เจ้าภาพฝ่ายเจ้าบ่าวแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันเองเมื่อกี้ไม่ทราบว่าพิธีกรแนะนำว่าเชิญใครคะ จะบอกว่าเป็นยายทวดนะคะ เป็นยายทวดของเจ้าบ่าวค่ะค่ะ วันนี้ต้องบอกว่า ยายทวดบุญมีมีความยินดีและตั้งใจมากซึ่งจริงๆวันนี้คุณยายทวดเนี่ยมีงานหลายงาน มีงานประชุมที่สำคัญ แต่เลือก ที่จะมางานของหลานโอมและน้องเฟิร์น นะคะค่ะออกจากบ้านตั้งแต่ตีสี่ลูก ตื่นตีสามนะคะแต่งตัวมางานหลานเพราะด้วยความตั้งใจนะคะ เอ่อต้องต้องเรียนว่าจากที่ทราบนะคะเอ่อหลานไปเชิญนะคะ ก็ต้องบอกว่า ยินดีเป็นอย่างมากนะคะ เอ่อจะจะกล่าวถึงหลานโอมก่อนนะคะหลานโอมเป็นเด็กน่ารักนะคะแล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะเอ่อครอบครัวของเราเนี่ยคุณยายทวดเนี่ยเป็นคนอยู่ที่บางคล้า แต่ว่าพ่อแม่ ของหลานเนี่ยมาอยู่ที่บางบ่อสุปการนะคะ คลองด่านสุปการนะคะแล้วก็ได้พบพูดคุยกันหลังจากได้สัมผัสวันที่ ว่าที่ ลูกสาวของคุณยายทวดเนี่ยไปด้วยด้วยสายตาของคนแก่นะคะแล้วก็ได้พูดคุยแล้วเนี่ย ดีใจมากๆเลยว่า หลานทั้งสองเนี่ยน่ารักนะคะแล้วก็เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งในการที่จะครองรักครองเรือนกันนะคะวันนี้เป็นวันดีมากๆนะคะ ทุกท่านที่มาในวันนี้ ล้วนแล้วแต่มีความตั้งใจ ที่จะมาอำนวยอวยพรให้กับหลานทั้งสองนะคะเพราะนั้นต้องเรียนฝาก ครอบครัวของคุณยายทวดเนี่ยทุกคน ตั้งใจและดีใจเป็นอย่างมากเลยที่ได้น้องเฟิร์นมาเป็นลูกสาวในครอบครัวของเรานะคะแล้วก็เชื่อมั่นได้นะคะว่าอย่างที่ทั้งสองฝ่ายได้บอกว่าเราจะรักและก็ดูแลครอบครัวของหลานทั้งสองตลอดไปนะคะก็ในโอกาสนี้นะคะก็ขออนุญาตนะคะเอ่อเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เอ่อเมื่อกี้ท่านสสท่านบอกว่าท่านอนาหลวงพ่อวัดแหลมใช่ไหมคะแต่คุณยายทวดอยู่แปดริ้วคุณยายทวดก็นำหลวงพ่อโสธรมาด้วยนะคะก็ขออนุนาหลวงพ่อโสธรที่คนแปดริ้วนับถือนะคะและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงได้โปรดดลบันดาลให้หลานทั้งสองนะคะจงครองรักครองเรือนประสบความสุขความเจริญมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเป็นครอบครัวที่ดีมีบุตรหลานสืบสกุลเป็นคนดีตลอดไปนะลูกจ้ะขอบคุณค่ะ
ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะแขกผู้มีเกียรติทั้งสองท่านมากๆนะคะก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะปล่อยบ่าวสาวพ่อแม่นะคะพักทานอาหารสักครู่นะคะเดี๋ยวจะปล่อยท่านผู้ชมเพลิดเพลินกับดนตรีต่อได้เลยนะคะในฐานะเจ้าภาพนะคะขออนุญาตกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาในวันนี้นะคะ
เพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ถึงหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว เธอคือรักจริงฉันยอมทิ้งทุกทุกอย่าง เพียงเพื่อเธอ ดึงฟ้าให้มาเจอ ให้เธอคู่กับฉัน ให้เราได้เดินเคียงข้างกันนับจากนี้ คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอส่ง ตา ฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ ช่วยกัน เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ถึงหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอเพียงเธอที่รอฉันขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ถึงหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียวโซโล่ จะทุกข์หรือยามที่เธอนั้นสุขใจ ป่วยไข้หรือสุขกายสบายดี ฉันอยู่ตรงนี้ และจะมีเพียงเธอทุกวินาทีที่อยู่ใกล้ไม่ห่างไกลจะเคียงชิดไม่ห่างไกลไม่ไปไหน เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้อง การฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเพียง เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอเพียงเธอที่รอฉันขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด เกิดชาติไหนฉันมีเธอ มีเธอเพียง คนเดียว ฉันอยากจะหยุดเวลานี้เริ่มยกหัวแล้วเริ่มยกหัวแล้ว ถึงแต่ไม่ต้องเรียบร้อยแล้วช็อตเนี้ยที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า เอานั้นกล้าจะเปิดหัวใจว่าไงโอ้ยหยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว Come on ชาดาดาดา ชาดา ไม่เต้นท่านี้ใช่ไหม ฉันนั้นรู้ทันที แล้วรักทันที เธอคือความโชคดีที่เข้ามา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นชีวิตเหมือนความฝัน ที่เกิดขึ้นตอนลืมตา โอ้ว่าไงฉันอยากจะโอ้โหเดินถือเบียร์มาแล้วนะฮะล่าสุดอ๋อนี่หูยังแดงไม่พอใช่ไหม วินาที มีเธอเข้ามาจะทำให้คนที่เหนื่อยล้า โอ้นั้นกล้าจะเปิดหัวใจร้องได้ช่วยกันโอ้ยหยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่เธอคนเดียวโซโล่ ในช่วงนี้ก็นั่งอยู่ด้านท้ายกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะคู่บ่าวสาวจะเดินตามโต๊ะอยู่ตอนนี้สามารถชักภาพกับคู่บ่าวสาวได้นะฮะครับผม ใครยังไม่ได้ชักภาพกับคู่บ่าวสาวก็สามารถชักภาพได้เลยนะฮะ โอ้ยหยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว One more time โอ้ยหยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียวชาดาดาดา เดี๋ยวขออนุญาตส่งไปต่อให้กับพิธีกรในงานนี้เลยแล้วกันผมเพื่อเข้าพิธีต่อไปเลยแล้วกันนะฮะในช่วงนี้ก็นั่งดื่มนั่งทานกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวช่วงต่อไปจะพบกับเพลงสนุกสนานกันแล้วนะครับผมใครลุกขึ้นเต้นได้ช่วยกันนะฮะ
อ่าขอเสียงปรบมือนะคะ
โอเคค่ะ
ก็เดี๋ยวขออนุญาตยืมตัวบ่าวสาวสักครู่นะคะ ในการกลับขึ้นมาทำพิธีบนเวทีตรงนี้สักนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เขียน ฉลากอวยพรบ่าวสาวนะคะ แล้วก็เอาหางบัตรใส่ไว้ในกล่องเดี๋ยวจะมีการจับรางวัลนะคะ อย่าลืมนะคะ
ก็รางวัลนี้บ่าวสาวเขาตั้งใจกันมากๆเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้เขียนนะคะย้ำนะคะว่ารีบไปเขียนนะคะ อีกสักครู่หนึ่งเราจะมีการเก็บกล่องแล้วนะคะ
ก็คือในห้าสี่สามสองหนึ่ง cut off ค่ะ
ยัง
ก็เราเหลือ agenda คร่าวๆสำหรับงานพิธีตรงนี้เล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวบ่าวสาวจะได้ อ่ะขึ้นมาถึงพอดี เหนื่อยไหมคะ นิดหน่อย
ไหวอยู่ใช่ไหมคะ
ก็ เดี๋ยวจะมี agenda นิดหน่อยก็คือในเรื่องของการที่เราจะมีการ โรยน้ำตาลนะคะ เพื่อแสดง ยิ้มไว้ค่ะ ยิ้มสวยๆค่ะ กดเยอะๆค่ะ กดโรยทั่วๆนะคะ แสดงออกถึงความหมายชื่อในวันนี้นะคะ โอเค ใครได้ชิ้นนั้นไปตัดขาได้เลยค่ะ
ขออีกทีหนึ่งนะคะ ขออีกทีหนึ่งนะคะ
ซอเบค่ะซอเบ
จับภาพไม่ทันค่ะ ขออีกทีหนึ่งนะคะ
ดิฉันขอซอเบนะคะ ขอค้างไว้นะคะ เพื่อภาพที่สวยงามนะคะ ทั่วทั่วค่ะทั่วทั่ว ยิ้มมองหน้ากันนิดนึงค่ะมองหน้ากันนิดนึง อ่า ไม่ต้องเขินค่ะ
ยิ้มหน่อยนะคะเจ้าบ่าว
ดีใจนิดนึงค่ะเจ้าสาวอุตส่าห์หอมเรา อ่า ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ต่อไปถึงคิวแล้วนะคะสำหรับ รบกวน พร้อมยังคะพร้อมกันหรือยังคะ grouping นิดนึงค่ะ grouping เข้ามานิดนึงจะได้ถ่ายรูปสวยๆนะคะ grouping นะคะ อ่าขอทางนี้ก็ถ่ายรูปเช่นกันนะคะ อดทนรอไว้ก่อนนะคะ เอ้ย เก่งมากค่ะ อ่า ขออีกทีนะคะเมื่อกี้มันยังไม่สะใจของพี่ช่างภาพ จุ๊บไปเลยค่ะลูกอ่า มา เออจุ๊บอีกเพื่อนบอกจุ๊บอีก แม่น้องจ๋า โอเคมาเพื่อนมารอกันแล้วนะคะแล้วบ่าวสาวบ่าวสาวพร้อมไหม บ่าวสาวหันหลังนะ โอเคบ่าวสาวหันหลังไว้นะ
ตอนนี้นะคะ คนที่ออกมาเล็งมุมกันให้ดีนะคะ เจ้าสาวจะโดนทางไหน
เจ้าสาวใจเย็นๆนะลูก
อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะคะ
ถ้าหนูใช้แรงทั้งหมดที่มี ข้างหลังนั้นจมนะลูกถ้าหนูใช้แรงเยอะเกินไป อ่า มีโอกาสล้มได้นะลูกถ้าไปชิดขนาดนั้น
เข้ามาด้านหน้าได้นะคะ
อ่าเธอเข้ามาได้นิดหน่อยนะคะ
แรง
อากาศนะ
แรงเจ้าสาวอาจจะหมดนะคะ
อ่า
สามารถถึงด้านหน้าได้
เดี๋ยวนะพร้อมกันนะคะ หนึ่งสองยังค่ะ โอเคพร้อมนะคะเจ้าสาวหนึ่งสองสามไปค่ะ อย่าต่อยกันนะคะรบกวนด้วยไม่ใช้กำลังในงานนะคะ ดิฉันเห็นเขาง้างหมัดนะ คะ ไอ้เดี๋ยวผู้โชคดีผู้โชคดีจ๋าผู้โชคดีมา
ผู้โชคดี
ผู้โชคดีขึ้นมาหาดิฉันหน่อย
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญ
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว อ่ะ ไหนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป อวยพรรอเลยนะคะดิฉันก็เลยขออวยพรสักหน่อยเขาอวยพรรอดิฉันไปแล้วนะคะ มาไม่พูดไม่พูดไม่พูดอวยพรไปแล้วเรียบร้อยก็ขอบคุณที่ออกกินอ๋อโอเคค่ะ มีการเปลี่ยนนิสัยไปบ้างแล้วนะคะจากเครื่องดื่มที่ดื่มเข้าไป
ก็ก็แนะนำนิดนึงนะคะสำหรับท่านนี้นะคะ น้องคือใครก็คือน้องเป็นน้องของฝั่งเจ้าสาวนะคะ
อ่าเป็น
อ่าเป็นลูกพี่ลูกน้องนะคะ
อ่าเป็นลูกเจ้าของบ้านที่เรากำลังทานข้าวกันอยู่ในที่นี้แหละค่ะ
แล้วก็ ถูกต้องค่ะ
นะคะก็ขอบคุณนะคะที่ร่วมสนุกกับดิฉัน
ขอบคุณค่ะ
ไปนั่งพักค่ะนั่งพักนะคะใครรับน้องด้วยค่ะ ดิฉันกลัวเขาพุ่งตีลังกาลงไป อ่ะลำดับต่อไปดิฉันขอ กล่องมหัศจรรย์ของดิฉันหน่อยกล่องมหัศจรรย์แล้วเรากำลังจะจับรางวัลแล้วแก่ผู้โชคดีในวันนี้นะคะ ดนตรี standby ได้เลยนะคะเดี๋ยวพวกดิฉันจะลงแล้วเวลาจะเป็นของพวกพี่แล้วนะคะซึ่งไม่เขาเพิ่งวางกีตาร์ลงดิฉันเรียก ดิฉันจะปล่อยพวกคุณแล้วนะคะ
สำหรับช่วงเวลานี้นะคะก็คือช่วงเวลาที่ทุกคนอาจจะรอ
อ่า
ของขวัญชิ้นนี้นะคะ
คอย
เพราะว่าตั้งแต่ ตั้งแต่รู้จักกับโอม โอมก็พาเข้าวงการแคมปิ้งค่ะ <laughs> พาไปลำบากด้วยกัน พาไป ใช้ชีวิตด้วยกัน ก็เลยเป็นของขวัญชิ้นนี้ที่คิดว่าทุกคนที่ได้ไปสามารถนำไปใช้ที่บ้านได้แน่ๆ หรือว่าใช้ณตอนนี้ได้เลยด้วยซ้ำค่ะ
ก็เคยมีโอกาสได้ไปกลางแคมป์ไปไปออกแคมป์กับบ่าวสาวอยู่ครั้งหนึ่งนะคะถือเป็นความลำบากที่สุดในชีวิตของดิฉันที่พวกเขาพาดิฉันไปผจญไว้เลยนะคะก็งั้นเราเราเริ่มจับกันเลยดีกว่ามาค่ะดิฉันขอดนตรีสนุกสนุกสักหน่อยเป็นการ อัปเดตเป็นการแบบ up feel สักหน่อยมาเริ่มรางวัลแรกค่ะ ท่านแรกเขย่าเพื่อเขย่าเขย่าอีกโอเค
สำหรับรางวัลนะคะ ดูได้จากด้านบนนะคะ เขาได้ยกโชว์ขึ้นมาแล้วนะคะ มีความแข็งแรงของหนุ่มนะคะ ได้หมุนตัวอยู่นะคะทุกท่าน
โอเค อ่า ท่านแรกมาแล้ว อยากกล่าวด้วยตัวเองไหมคะ อุ้ยเขาอุ้ยแล้วอ่ะ
ก็ ก็ของที่จับมาได้นะคะ ก็จะเป็นพี่ที่อยู่มาช่วย ตั้งแต่แรกๆเหมือนกัน จะเป็นจะเป็นของฝั่งเจ้าบ่าวนะคะเดี๋ยวให้เจ้าบ่าวเราพูดบ้าง
ครับสวัสดีครับ ก็คนที่ได้ของรางวัลวันนี้นะฮะ
เอ้ยใจเย็นเพื่อน
เออ
ค่อยๆ
ขอเชิญพี่ตากับพี่แก้วครับ
ขอกลับเรียนเชิญค่ะ
อยู่ไหม โอเค
โอเค
เดินมาเลยฮะ
แม่จะเรียกกันห่วงกั ดิฉันกลัวเขาพับตีลังกาลงไป อ่า มีเหลือมั้งคะ ดิฉัน
อยู่ไหมครับพี่โตกับพี่สองครับ
พี่โตกับพี่สองค่ะ รับรางวัล สองรางวัลเป็นฝั่งเจ้าบ่าวไปแล้วกันไหมคะ ถ้าใช่ก็แสดงว่าคุณชอบความลำบากสู้ๆค่ะ
ขอรางวัลสุดท้าย
โอเค รางวัลสุดท้ายแล้วนะคะ
ขอปันให้ฝั่งเจ้าสาวบ้างได้ไหมคะ
โอเค
อ่าขอ ขอเชิญจานไอซ์ครับ
กลับเรียนเชิญอาจารย์ไอซ์ค่ะเขาไม่ใครคะเนี่ย อ๋อเป็นรุ่นพี่เชิญค่ะกลับเรียนเชิญค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะดิฉันขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะคะ standby แก้วของตัวเองไว้นะคะใกล้มือนะคะเดี๋ยวจะถึงช่วงที่เจ้าบ่าวชอบที่สุดในวันนี้นะคะ
เชิญมอบของรางวัลก่อนนะคะ
standby แก้วพร้อมเครื่องดื่มที่ที่ท่านสะดวกไว้ในมือได้เลยนะคะ
เติมได้เติมนะคะเติมได้เติมค่ะตอนนี้
เดี๋ยวเราจะหมดแก้วไปพร้อมๆกันนะคะอันตรายมากนะคะที่รัก
เราเราไม่ควรอยู่ตรงนี้หรือเปล่าคะพี่อ้น
จะกรีดดังๆนะคะ
เราอาจจะโดนลูกหลงได้นะคะคุณพี่เราต้องถอย
เป็นการเปิดครั้งแรกของเขานะคะยังไง
สาม
เอ็นดูเจ้าบ่าวของดิฉันด้วยนะคะทุกท่านชูแก้วขึ้นมาค่ะ
เรา
ทุกท่านชูแก้วตัวเองขึ้นมานะคะ พอเจ้าบ่าวดีดป๊อปุ๊บทุกคนพูดใช่โย่นะคะดิฉันมีไว้คร่าวๆนะคะอ่ะเจ้าบ่าวขอมีกล้องเพิ่มไหมคะกล้องสิบเอ็ดกล้องดิฉันหายไปไหนหมดแล้ว
กล้องวิดีโอกล้องอะไรต่างๆนานายกได้ยกนะคะ
กล้องอะไรก็ได้นะคะดิฉันจะเปิดแล้วนะคะเจ้าบ่าวค่อยๆขยับนิ้วนะคะอ่าเดี๋ยวคุณ
คนกล้องพร้อมนะคะ
ใช่ โย่ ใช่โย่ ใช่โย่ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ แล้วดิฉันหันไปดิฉันก็จะบอกว่าเดี๋ยวนักดนตรีกำลังจะขึ้นมาแล้วนักดนตรีถือแก้วถือตะเกียบจะพูด
ท่านนะครับ ก็ผมชื่อโอมนะครับ เป็นเจ้าบ่าววันนี้
ไม่ทราบมาก่อนเลย
อ่ายังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากที่มาร่วมงานนะครับ ขอบคุณทั้งสถานที่และขอบคุณคนที่ช่วยงานและขอบคุณแขกที่มานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็เฟิร์นเฟิร์นนะคะ ก็ขอบคุณ
ไม่ทราบมาก่อนเช่นกันว้าวความรู้ใหม่ ไม่เบะค่ะไม่เบะ ไม่ปีนะคะ ตื้นตันมากๆตบมือเขาเป็นกำลังใจเจ้าสาวสักนิดได้ไหมคะ ดูน้องสาวดิฉันหน่อย
ก็ขอบคุณ ป้าแม่นะคะ แล้วก็พ่อพ่อพ่อเอกแม่อ๋อย ขอบคุณอานาอาเก่ง ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่ทำให้งานนี้มันเกิดขึ้นมา สวยมากแล้วก็ชอบถูกใจไม่มีตรงไหนที่ ไม่โอเคเลย ทุกอย่างดีมากค่ะ แล้วก็ถ้าผิดพลาดอะไรตรงไหนขออภัยทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณให้เจ้าสาวหน่อยนะคะมีทุกอย่างที่ดีเพราะใครฉันจะไม่ลืมนะคะ ก็ในฐานะเจ้าภาพนะคะขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติที่อยู่ณที่วันนี้อีกครั้งนะคะหากมีอะไรผิดพลาดประการใดนะคะทางทีมงานเจ้าภาพนะคะขออภัยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านไว้ณที่นี้ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็เชิญทานอาหารต่อกันได้เลยนะคะ อิ่มเอมมีความสุขนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนักดนตรีนะคะ ตอนนี้อิ่มแล้วพร้อมแล้วค่ะ
อิ่มแล้ว เขากำลังเดินขึ้นมาแล้วค่ะ
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นเพลงสนุกๆกำลังจะมานะคะ
มาหนุ่มๆ
ก็ขอให้ทุกท่าน enjoy นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
กราบลาค่ะสวัสดีค่ะ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ใครมีเท่าไรมีเท่าไรก็มีเท่าไรไม่ต้องควักสักแดงสักบาท
เอาหัวใจมาก็พอไม่ต้องรอก็ขอประกาศว่างานนี้ของฟรีแน่นอน ให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ รินรินเข้าไปรินเข้าไปก็รินเข้าไปให้มันครบครบคนครบครัน รินหัวใจมาให้กันดื่มดวงใจของกันและกันดื่มให้ความสัมพันธ์ยืนยาว ให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
คนไทยด้วยกันผูกพันแน่นหนามาถึงเรือนมาเยือนถึงถิ่นมันต้องกินด้วยกันสักมื้อ
คนไทยด้วยกันผูกพันแน่นหนามาถึงเรือนมาเยือนถึงถิ่นมันต้องกินด้วยกันสักแม้